สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะคะวันนี้เราจะมารีวิวสินค้ากันอีกแล้วมันคือเครื่องวัดความดันดิจิตอลแบบพกพานะครับแบบพกพาไงก็คือแบบล้อเลื่อนนะครับนี่นะครับของยี่ห้อยูเวลนะครับรุ่นนี้นี่แล้วก็เราก็จะติดสติกเกอร์ให้ลูกค้านะครับถ้าเกิดลูกค้าซื้อนะครับเราจะติดแบบนี้มีวันทงวันที่แล้วก็รหัสอะไรรุ่นอะไรแล้วก็เบอร์โทรเวลาเสียมีปัญหาอะไรก็สามารถโทรหาเราได้นะครับสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปก็คือมีตัวเครื่องแบบนี้นะครับแล้วก็มี cup ด้วยนะครับ cup เนี่ยเขาจะให้ไปสองแบบก็คือมี M กับ L ใช่ไหมครับ M กับ L ถ้าเกิดลูกค้าต้องการที่ให้อยากได้ cup ที่มีขนาดถึงประมาณสักสี่สิบห้าอะไรว่าอะไรเงี้ยก็สามารถแจ้งกับแอดมินของเราได้นะคะแล้วก็จะมีอะแดปเตอร์อยู่ด้านข้างแบบนี้ให้แล้วก็มีคู่มือให้หนึ่งอันหน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือจะมีขาขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูนะครับขานี้ก็คือขาเครื่องวัดความดันมันจะมีตะกร้าด้วยนะนี่ตะกร้ามันอ่ะขั้นตอนแรกเมื่อเราได้มาเราก็เอาขามากางอย่างนี้ครับอันนี้เขาเรียกตะกร้ามันอ่ะโอเคนี่นะครับมันก็จะมีตัวเสียบเข้าไปที่ฐานมันแบบนี้อ่ะวางแล้วเราก็จะมีนี่ก็คือฐานมันนะครับแล้วเราก็จะเอาอันนี้มันสามารถหมุนได้ด้วยอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ล็อกตรงนี้พอล็อกเสร็จปุ๊บมันก็จะตั้งแบบนี้แล้วเราก็เอาเครื่องวัดนี้มาใส่นี่ครับแบบนี้นี่ก็คือจุกที่เสียบนี่มันก็จะล็อกแบบนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้นะครับนี่แล้วก็ตะกร้าใส่แบบนี้นะครับขอดูเอาออกหน่อยอ่าจะมีน็อตแบบนี้นะครับก็ใส่แล้วก็คลายน็อตออกก่อนแล้วก็ใส่จากนั้นก็วางตรงนี้มันก็จะมีล้อค่ะเลื่อนไปเลื่อนมาได้เลยนี่โอเคหากลูกค้าสนใจสินค้าของเราแล้วเราอยู่มีโชว์รูมอยู่ที่ศรีราชนะครับถ้าเกิดลูกค้าสนใจสามารถสั่งซื้อกับเราได้นะครับเราจะมีแอดมินคอยดูแลลูกค้าอยู่สามสิบคนนะครับลูกค้าก็สามารถทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมี คิว อาร์ code ที่อยู่ด้านข้าง YouTube นะครับหรือจะมีลิงก์ที่อยู่ด้านใต้ YouTube นะครับคุณลูกค้าก็กดมาเลยนะครับรบกวนอย่าทักหาเราในใต้ YouTube นะคะเพราะว่าคลิปวิดีโอมันเยอะมากเลยเราไม่สามารถตอบลูกค้าทันนะครับเพราะฉะนั้นทักหาแอดมินของเราดีกว่านะคะมีแอดมินคอยดูแลอยู่สามสิบคนเลยที่เหลือก็เป็นลูกค้าอีกร้อยกว่าคนนะครับโอเคหากชอบคลิปวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับแล้วเราจะมารีวิวสินค้าดีๆให้กับลูกค้าใหม่นะคะลูกค้าก็จะได้ของตรงปกแน่นอนขอบคุณขอรับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน คิว อาร์ code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ สามสิบ คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา ศูนย์แปดสี่ หกห้าแปด หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด หรือ ศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดเก้าเก้าแปดสองสอง นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน สาม ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ